สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ว่าง <laughs> ผมก็เลยไปยืมพระลุงศักดิ์มา เพื่อที่จะมาถ่ายให้เพื่อนได้ชมครับ แล้วก็พระในวันนี้นะครับที่ผมไปยืมมาเป็นพระขุนแผน นะครับผมเป็นหนุมานเนื้อผงนะครับผมเป็นองค์ท็อปๆนะครับ แล้วก็มีรู้สึกจะเอ่อมีติดรางวัลที่หนึ่งด้วยมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้เพราะลุงแกบอกมาผมมัวแต่ดูพระ จำที่ลุงก็พูดไม่ได้ ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าก็จะถ่ายรายละเอียดให้เพื่อนได้ชมนะครับตามสเต็ปผมนะครับ แล้วก็พิเศษอย่างนะครับก็คือ ก่อนที่ผมจะไปยืมพระลุงมานะผมไปหาพระของเก๊มานะครับ ก็เอาเรียกของเลียนแบบดีกว่าเนาะเป็นพระ ขุนแผนนะหลังฝังหนุมานเนื้อผงเหมือนกัน ผมก็จะเอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยว่าให้เปรียบเทียบเลยว่า พระของแท้กับของเลียนแบบเนี่ยมันต่างกันนะครับผมซึ่งถ้าถ้าเราสังเกตเรื่องอะไรดีเนี่ย มันจะดูได้ได้ชัดเลยครับโดยที่ไม่ต้องลงกล้องอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่นะผมคิดว่าก็ต้องนะต้อง ต้องดูแล้วผมจะได้เข้าใจจะได้รู้ว่าอ๋อมันต่างกันอย่างนี้นะครับจะได้ไม่ไม่พลาดนะครับผม ซึ่ง รายละเอียดนะก็ จะทำเหมือนคลิปผ่านๆมาแล้วครับ โอเคพูดมาแล้วไปดูกันดีกว่า ครับผมเรามาชมพระองค์แรกเลยนะครับก็เป็นเนื้อว่านเถาวัลย์หลงนะครับผมหลังฝังหนุมานนะครับ นะครับ รายละเอียดของพระนะครับ ค่อนข้างจะงดงามเลยนะครับดูแล้วเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ความเก่าได้อายุของเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ให้ชมแบบใกล้ๆเนาะ โอเคอ่ะ นี่ครับปึ๊บ วับนี่ครับให้ชมรายละเอียดแบบใกล้ๆเลยนะครับ ให้เพื่อนได้พิจารณากันดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ให้พิจารณาดูตามซุ้มตามขอบเห็นไหม อันนี้ไม่ต้องลงกล้องใกล้ๆก็เห็นแล้วว่ามันหดนะครับนะหลอกควานหดนะครับ สังเกตนะครับสังเกตง่ายๆมันไม่มันไม่บานออกนะเนี่ยมันหดกลม องค์นี้นี่ ไม่แน่ใจว่าน่าจะติดรางวัลหรือเปล่านะครับองค์นี้นะ น่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยมั้งเนี่ย จากทางบ้านค่ายนะครับผม นี่นะครับดูความสวยความเป็นธรรมชาติ ของเนื้อว่านเถาวัลย์หลงครับ ดูหูก็สวยเป็นสันคมเลยครับนี่ โอ้องค์นี้ผมว่าน่าจะได้ที่หนึ่งนะเนี่ย ความสมบูรณ์สวยมาก นอกจากสมบูรณ์สวยแล้วรู้สึกจะคมชัดด้วยนะครับ แทบจะทุกอนูเลยทุกส่วนเลย อ๋อ โอเคนะครับด้านหน้าก็ประมาณนี้โอเค มาดูด้านหลังครับนี่หนุมานครับอ่าสวยเลยหน้าหนุมานนี่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ สวยเลยนะครับเนี่ยองค์นี้สมบูรณ์มาก ตัวเนื้อหนุมานเองก็เป็นเนื้อผงนะครับผม ซึ่งเป็นเนื้อเขียวเหมือนกันนะครับ ดูสิครับ ความเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยธรรมชาติแบบง่ายมากเลย ถ้าเพื่อนๆดูของเอ่อของแท้มาแล้วเงี้ยนะโอ้ไปดูของของเลียนแบบมันง่ายมาก <laughs> เขาถ้าเคยเห็นของแท้มานะดูไม่ต้องลงกล้องอะไรมากมายก็รู้ว่าเป็นของนั่นนะครับ แต่ก็ต้องอาศัยประสบการณ์เอานะครับ แต่ทางให้ดีนะคือ เอ่อ เราเข้าหาผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะเพราะผู้ใหญ่เขาประสบการณ์เยอะกว่านะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ มาดูด้านล่างนะ นี่รายละเอียดด้านล่างนะครับ แม่ครับตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้น่าจะเป็นองค์นี้ละมั้งที่ว่าลุงแกบอกว่าติดรางวัลที่หนึ่งนะน่าจะเป็นองค์นี้แหละผมว่านะดูจาก อ่าเนี่ยนะครับ ดูจากความสวยและสมบูรณ์ขององค์พระนะครับ โอเคอ่ะผมให้ดูทุกส่วนเลยตามขอบ ดูสิ โอเคครับผมองค์นี้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์แล้วกันนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นตะกรุดทองคำนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นี่ รู้สึกลุงแกจะเก็บไว้ในเซฟหรือเปล่าสมบูรณ์มาก แต่ผมให้ดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวโฟกัสหน่อย โอเค นี่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าองค์นี้จะเหมือนกับ ตัวองค์องค์ขุนแผนเขายิ้มยิ้มกว้างมากเลย เพื่อนสังเกตว่าเนี่ยดูดิอ่าเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูครับ องค์นี้รู้สึกว่าขุนแผนก็จะอารมณ์ดีนะยิ้ม ยิ้มกว้างมากเลยนะแม่โอ้สวยเลย ดูแปลกตาไปเลยนะครับ สวยคม เปลวเทียนนี่ผิวไหวสวยมาก ให้ชมรายละเอียดชัดๆเลยนะครับผม อุตส่าห์ไปยืมมาทั้งทีนะ เราก็ถ่ายให้มันจะเยอะเนาะ คราวนี้ผมจะไม่ไม่ลงกล้องพันเอกให้นะครับ เพราะว่า เพื่อนบางท่านดูแล้วอาจจะเวียนหัวนะครับผม แต่ถ้าใครอยากชมก็ให้เรียกร้องเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ อาจจะต้องกลับไปยืมอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ไม่ถ่ายเก็บไว้นะ เพราะผมไม่ค่อย ถ่ายเสร็จผมก็ต้อง ตัดต่อเลยนะครับผมไม่มีเวลามานั่งใส่กล้องพันเองนะครับ เว้นแต่ว่ามีคนขอมานะแล้วผมจะไปยืมมาอีกรอบหนึ่ง เอามาถ่ายเพื่อนได้ชมกัน โอเค ด้านหลังนะครับ มาดูหนุมาน องค์นี้ก็ หน้าตาหนุมานก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับ รู้สึกตัวหนุมานเนี่ยจะเป็นเนื้อชมพูนะครับนี่ ออกแต่สีเขาเรียกเนื้อว่านสบู่เลือดเนาะ หน้าตาก็คมชัดอยู่นะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับหนุมาน องค์นี้นี่เนื้อรู้สึกเอ่อผมเดี๋ยวผมเป็นเนื้อ เนื้อขาวหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าเนื้อชมพูไม่น่าใช่ผมว่านะเนื้อว่านสบู่เลือดไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นเนื้อขาวเนื้อจินดามณีนะมันดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อจินดามณีแต่องค์หนุมานเป็นเนื้อ เนื้อชมพูนะครับเนื้อว่านสบู่เลือด ดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ แต่องค์นี้ไม่ค่อยฉ่ำน้ำมันงาเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าลุงแกเก็บไว้ในเซฟหรือเปล่ามันเลยรู้สึกแห้งๆหน่อยนะครับเนาะ องค์เมื่อกี้จะฉ่ำน้ำมันงาหน่อยนะน้ำมันพระเจ้าตากเขาเรียกน้ำมันพระเจ้าตาก ข้าวน้ำว่านเอ่อเขาเรียกน้ำว่านมันซึมออกมาเยอะนะ องค์นี้เอ่อน้ำว่านไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยอยู่ครับองค์หนุมานชัดอยู่ โอเคครับผม นี่ก็เป็นพระที่ผมไปยืมลุงแกมานะ มาเดี๋ยวเรามาชม ของเลียนแบบกันที่ผมไปไปหามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเค ผมเองไม่แน่ใจว่า หนุมานของเลียนแบบนี้เขาเป็นพิมพ์อะไรนะ แต่น่าจะเป็นดูจากทรงน่าจะเป็นทรงพลใหญ่หรือเปล่าด้านหน้านะครับผม แล้วดูจากเนื้อแล้วน่าจะผ่านกาลเวลามาพอสมควรนะครับ แต่มาดูหนุมานครับ ดูหน้าแล้วมันไม่ใช่หนุมาน มันจะออกไปทาง เสือหรือเปล่า ดูดิ มันออกเหมือนเสือไปเลยเนาะ ไม่ใช่หนุมานเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูทรงก่อน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นะครับ รายละเอียดของเนื้อไหม คือมัน รอยยุบย่นมันไม่มีอ่ะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เอาแบบใกล้ๆ อึ๊บ อึ๊บ อ่า โฟกัสหน่อย เห็นนะครับ เห็นไหม รายละเอียดรอยยุบแยกย่นมันไม่ค่อยมีนะครับผม มันเรียบๆไปเลยนะ เนี่ย เนื้อกระดูกแข็งๆกระด้างนะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะเป็น น่าจะมีพิมพ์เดียวนะ พิมพ์ที่ฝังหนุมานเนี่ยนะ พิมพ์ฝังหนุมานเนื้อผงนะ น่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์เดียว ไม่รู้ว่า ของเลียนแบบเขาจะมีแบบว่าเป็น เป็นปีหนึ่งห้าแล้วฝังหนุมานหรือเปล่า แต่ผมไปดูแล้วไม่มีนะ ผมไปหาซื้อมา อันนี้ ผมไปเช่ามา อ่า องค์ละห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะ เช่ามาองค์ละห้าสิบบาท เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอาเปรียบเทียบกับองค์เนื้อเขียวดีกว่าเนาะ โอเค นี่นะครับ มา แวบ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนได้เปรียบเทียบกันแบบชัดๆนะว่ามันแตกต่างกันนะครับ ดูรายละเอียดความเป็นธรรมชาติเนาะ โอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรของเก๊ไม่เป็นไร <laughs> ลวงหักช่างมัน เห็นไหมครับ ดูความธรรมชาตินะ มัน มันดูแล้วมันต่างอะ เราไม่ต้องลงกล้องเราก็ยังรู้แล้วว่ามันนั่น แต่ว่าของนี้ผมว่าใครๆก็ดูน่าจะดูออกนะ นี่นะครับ ให้ดูด้านข้าง เปรียบเทียบด้านข้างกันเลยนะครับ ประชันกันเลย แหม แต่เขาก็ทำใกล้เคียงเลยนะเนี่ย ดูนะครับ ดูใกล้เคียงกันเลยนะ โอเค เรามาดูอีก ด้าน อ่ะ เดี๋ยวกลับข้างก่อน มาดูด้านนี้มั้ง นี่ครับ ก็ มาค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ รายละเอียดของการ ดูแล้วมัน ด้านของเลียนแบบเขามันดูไม่ธรรมชาติแล้วดูแข็งๆไปเลย เนื้อมันจะเรียบๆแข็งๆเลย ของนี้เขาจะดูแบบว่า โอ้ ดู มาดูมันเนียนมาก เนื้อสวยมาก โอเค ส่วนด้านหน้านี่ ผมไม่แน่ใจว่า ของเลียนแบบเขานี่น่าจะเป็นทรงบนใหญ่นะ คิดว่านะ อันนี้น่าจะเป็น ปีสิบห้านะครับ อันนี้เป็นของปีสิบห้า ของเนี้ยผมของเลียนแบบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ไม่รู้สิ ผมไปไม่มีนะ เห็นมีแต่แบบนี้ ผมก็เลยเอาแบบนี้มา ไม่รู้จะเอาไหนมาเปรียบเทียบไปชมกัน แบบนี้นะครับมือใหม่ก็ไม่น่าจะดูยากนะซื้อมาเล่นขำๆ <laughs> ได้เอามาดูเอามาเป็นองค์ครูไว้เปรียบเทียบดูก็ได้นะครับเนี่ย ต่างกันพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจาก ได้ชมรายละเอียดของพระ ขุนแผนหลังฝังหนุมานกันนะผม เป็นหนุมานเนื้อผงนะ ซึ่งในคราวนี้นะผมไม่ได้ถ่าย รายละเอียดด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ให้ชมนะครับเพราะว่ามันซ้ำซากแล้วครับผมก็ ดูจากเนื้อพระแล้วอ่ะคือเนื้อมันเหมือนกับองค์ที่ถ่ายๆมันผ่านมาครับผมถ่ายออกมาปุ๊บ ก็เหมือนกันแล้วใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ ถ่ายมาก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะชมก็เรียกร้องเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปยืมลุงแกมาอีกรอบมาถ่ายรายละเอียดให้ชมแบบชัดๆกันแบบเน้นๆเลยนะครับผม ซึ่ง โอเคเรามาพูดถึงเรื่องหนุมานก็ส่วนตัวผมนะผมชอบเนื้อเขียวเพราะสวยสมบูรณ์มาก รายละเอียดต่างๆนี่แบบโอ้ชอบมากถูกใจผมเลย แต่ผมคิดว่าไม่รู้ว่า ราคาประมาณไหนเพราะว่าสวยอย่างนั้นรู้สึกองค์นี้จะจะติดที่หนึ่งเลยมั้งถ้าลุง ที่เห็นลุงแกมีกระดาษแปะนะน่าจะเป็นที่หนึ่งนะองค์นี้นะสวยมาก ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาชมก็ติดต่อ ลองติดต่อลุงแล้วกันลองไปจีบลุงแล้วกันเผื่อลุงเขา อาจจะปล่อย <laughs> อาจจะแบ่งให้นะครับผม ซึ่งรู้สึกจะลุงแกมีไม่กี่องค์นะที่หลังฝังหนุมานนะผม รายละเอียดนะก็เดี๋ยวผมจะลงไว้เบอร์โทรลุงนะเดี๋ยวผมจะลงให้ใน description ข้างล่างนี้กัน โอเคเรามาว่ากันถึงพระเลียนแบบนะที่ผมเอามาเปรียบเทียบ ผม เป็น ดูจากด้านหน้าแล้วคือเหมือนจะเป็นพิมพ์ทรงคนใหญ่นะแต่ด้านหลังฝังหนุมานไหมเป็นพิมพ์เดียวกันฝังหนุมาน ผมเองไม่แน่ใจว่า มันจะมีสวยกว่านี้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะถ้าเปรียบเทียบองค์ที่ผมเปรียบเทียบให้ชมเนี่ย องค์เนี้ยคือเป็นน่าจะเป็นเกรด บี นะผม ซึ่ง รายละเอียดมันก็ยังยังดูง่ายอยู่ครับไม่ยากครับไม่ต้องลงห้องผมก็ <coughs> พอจะดูได้นะครับ ส่วน ถาม ถ้าสวยกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะมีนะน่าจะมี แต่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับซึ่งตอนที่ผมไปซื้อก็มันมีแต่แบบนี้ ผมก็เลยซื้อแบบนี้มาเพราะว่าผมพยายามมองหาสวยๆไม่มี องค์ที่สวยไม่มีนะครับ ก็ คิดว่านะครับ คลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้ไม่ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับมือใหม่ก็น่าจะได้เห็นชัดเจนพอสมควรนะว่า ความแตกต่างระหว่างอของแท้นะผมแล้วก็ของเลียนแบบมันต่างกันพอสมควรนะครับผมต่างกันพอสมควร ซึ่งในอนาคตนะครับผมก็คิดว่าไม่แน่อาจจะมีแบบสวยระดับเกรดซูเปอร์เอออกมา <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็ นะของแท้มันหายากแต่ว่าถ้า เป็นพระองค์เรานะเดี๋ยวเขาจะมาเองครับผมเขาจะมามีลู่ทางให้เราได้นะจนได้เลย ถ้าเป็นพระของเราเขาจะมามา โอเคครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้นะผมอยากจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ หนุมานให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมเองก็ เคยใช้หนุมานของหลวงพ่อสาครมานะครับ คือไม่รู้เป็นไรนะ พออาราธนาขึ้นคอแล้ว หนุมานปีห้าสองนะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะของหลวงพ่อสาครนะ ก้นอุดผงพาย เวลาอาราธนาขึ้นคอทีไรปุ๊บรู้สึกเหมือนร่างกายพร้อมปะทะนะครับผม อยากจะปะทะ ไม่ว่าใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูเลยนะ ร่างกายพร้อมจะปะทะตลอดเวลานะครับผม ซึ่งเอ้ผมก็รู้สึกมันแปลกนะ คือ หนุมานเนาะ คือก็ชอบการรบอยู่แล้วไง ชอบการรบการสู้ไง พอเราคล้องปุ๊บ เออ เห็นร่างกายแม่ง <laughs> นะ อยากจะปะทะ เพราะฉะนั้นผมนะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนที่ชอบแบบนี้นะ มาบูชาองค์นี้ <laughs> ไปคล้องเลยก็ผมรับรองเลยนะ อาจจะได้แบบนะ โอ้โห ได้ฮึกเหิมเลย <laughs> โอเคครับผมก็ประสบการณ์ก็เข้าประมาณนี้นะ ก็ขำๆกันไปก็อย่าไปซีเรียส ครับผมคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ฝาก กดติดตามเพื่อชมคลิปในตอนใหม่ในตอนถัดไปนะครับผม ซึ่งถ้าผมว่างนะผมก็จะไปหาอะไรที่แบบ แปลกๆสวยๆนะ ที่ว่าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะเอามาให้ชมกันนะผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ